พอดีลูกพี่ผมรังสีเสรีชัย
สวัสดีครับพี่ครับ
กับเสี่ยเจ๋งดอกจิกมาในเมื่อคืน
ครับดีครับ
ครับผม
ยังไม่ทันได้ดูแลกัน
อยู่หลังเวทีอยู่หลังเวทีพี่จันให้โทรตามนี่เนี่ย
ครับ
มัวดูแลคุณอยู่
<laughs> ครับผม
นะฮะ
อ่ามาเลยนี่
ตอนนี้เองด้านหลังเวทีเรียกได้ว่าคืบหน้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ก็เจ็ดสิบตอนนี้เอ่อก็ล่นมาถึงเกือบสามสิบไร่นะเพื่อ
เกือบเกือบเสร็จแล้วครับเหลือ
ครับผม
รองรับทราบว่าคงจะเป็นแสน
งานวันนี้เองลั่นกลองรบคนเป็นแสน
พวกนี้ นะฮะพวกนี้คืนพวกนี้พวกนี้คืนพวกนี้
พรุ่งนี้ครับวันที่ยี่สิบสอง
ครับผม ตอนเข้ามาจากมอเตอร์เวย์เข้ามากรุงเทพผมเห็นป้ายตลอดทางนปชภาคตะวันออกยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ เพราะว่าเราถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับผม
เพราะพวกเราภาคตะวันออกนี่ถือว่าถ้าท่านรังสีจำได้เนี่ยพวกเราภาคตะวันออกนี่จะเป็นแกนครั้งแรกๆเนี่ยนะ
ครับก็ก็ยืนหยัดต่อสู้กันมาตั้งแต่เบื้องต้นนะฮะ
ที่กล้า ก็โอ้โห
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเดี๋ยวนี้
จนจนกระทั่งวันที่สลายไปใช่ไหมฮะหลังจาก สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม
ครับ
ภาคตะวันออกนี่ก็ไม่มีแกนนำอย่าว่าแต่ภาคตะวันออกนะทั่วประเทศ
ครับผม
นะฮะที่ที่ภาครัฐในช่วงของนายพิสิทธิ์ตอนนั้นนะที่ได้พยายามกีดกันไล่ล่า
อืม
คนเสื้อแดงสมัยก่อนใช่ไหมฮะหลังปีห้าสามก็ไม่มีใครกล้าจัดกล้าอะไรก็มีได้ผมจากศูนย์กลางมีรักษาการกันอยู่เจ็ดคน
ครับ
ก็ประสานงานมามา
ติดคุกซะเยอะ
มาทางคุณชาญยุทธคุณจุลีพรเราก็ได้
ครับ
เราก็ยังเป็นแข็ง
ระดม ได้ระดมพลนะครับก็ได้เป็นมวลชนที่มีพลัง
ครับ
จนกระทั่งเรากดดันนายพิสิทธิ์ยุบสภานะฮะแล้วก็ได้นายก
ครับผม
ของคนที่รักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
อ่า
ครับผมเราจนได้มาเพราะที่
ครับ
ก็เป็นเป็นเพราะเป็น
ภาคตะวันออกนี่แหละแห่งการ
จนกระทั่ง
ทีม
การต่อสู้
ถึงวันนี้ก็ถือว่ามวลชนเราแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้
ครับ
อ่า
ความยุติธรรมถึงแม้ว่ามันจะไม่เกิดแต่เราได้หาประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นความยุติธรรมความถูกต้องที่คนเสื้อแดงเนี่ยพยายาม
ครับ
นำเสนอข้อมูลและข่าวสารทำให้คนเสื้อแดงของเรานั้นนะได้รับทราบข้อมูลและข่าวสารอย่างอย่างแท้จริง
ครับผม
ใช่ไหมฮะทำให้พลังมวลชนเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเขาเข้าใจเข้าใจกันแบบนั้น
ครับผม
ครับ
ครับผมพี่จันยุทธครับ นอกจากการเตรียมความพร้อมด้านเวทีแล้ว กิจกรรมที่จะเกิดขึ้น ตั้งแต่ไล่เข้ามาตอนเช้าเลยครับพี่จันยุทธครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณ ประธานจังหวัดแต่ละจังหวัดนะแปดจังหวัดก็ร่วมมือร่วมใจกันดีคณะกรรมการภาคตะวันออกเราเนี่ย
ครับผม ครับ
โดยการนำของพัทยา
ครับผม
เจ้าแม่
อ่า
ผู้กำกับคุณนายผู้กำกับแล้วนะปีนี้ไปเรียก
ครับผม
คุณจุรีพรเฉยๆไม่ได้แล้วนะ
ครับผม
ต้องเรียกคุณนายจุรีพรนะ
เอ๊ะเรียกอย่างนี้ต้องว่าคุณนายรอง
รองนายกอบจร้อยเอ็ดแล้ว
นายก
อ่า
มันเกี่ยวอะไรกับ ไอ้ผู้กำกับ พัทยาเสียผุยวะ
<laughs>
สองตำแหน่งควบ
อ่า
ก็ก็ท่านครับมีแข็งขันอยู่แล้วตั้งแต่สามคืนก่อนตั้งแต่เก็บขยะสนามก็มา
เลยนะ คุณจะยศครับ
ครับผมอ่า
ดูกัน
คุณจะยศตำแหน่งแห่งหนใดเนี่ยไม่เทียบเท่า เป็นผู้นำประชาชน
โอ้ไม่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 บ้านเรา
อ่า
ใช่ไหม
หัวโขนหัวโขน
ฮะ
เราทำงานกันด้วยใจ
ครับผม
พี่น้องแดงเราไม่ใช่ภาคตะวันออกผมเรียนว่าทุกภาค ท่านรังสีเสรีชัยเจ๋งดอกจิกเดี๋ยวมานี่
ทุกภาค ครับผม
เดินทางกันทั่วประเทศทั่วโลกมันอย่างน้อยคือหัวโขนอะ
ครับผม
แต่เวลาถึงหน้าที่แล้วแต่ละภาคเราก็มีความแข็งขัน
แต่ในส่วนในส่วนตัวผู้ชายโดเองก็เป็นประธานภาคตะวันออก
นะครับ
ตอนส่วนนี้ประสานงานกับกับกับทางภาคตะวันออกหมดหมดหมดเลยแกนนำ
ก็ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรจ่ายตังค์บ้างเล็กน้อย <laughs> ผมหน้าที่ประจำมันมีเยอะ
เออ ครับ
โอ้ยตำแหน่งเมื่อกี้ก็ไปคารวะโอลิมปิก
ครับผม
นี่เป็นทำงานธุรกิจอย่างอื่นนี่มีแต่ได้กันได้แต่
เออ
เสียอย่างเดียว
พอมาเป็นผู้นำมวลชนเนี่ยมีแต่เสียกับเสีย
มีแต่เสียก็เสีย
อย่างเดียว
คือต้องเสียสละเป็นเบื้องต้น
อันดับแรกครับผม
อันดับแรกเสียสละ
นี่แปลว่าความโง่
กำลังทรัพย์นี่ตามลำดับหลัง
ต้องโง่ต้องโง่
เต็มใจครับ
ต้องเต็มใจโง่
ต้องเต็มใจโง่ <laughs> ต้องเต็มใจครับรู้ทั้งรู้
นี่ผมผมก็เป็นคน
เต็มใจเขาเรียกเต็มใจ
อ่า ครับ
นี่ผมต้องขอบคุณทีมงานท่านผอ.วรุษนะครับผมบอกเฮ้ยมาถ่ายเบื้องหลังอันไหนทำบางที
ครับผม
ไม่ใช่อยู่ๆว่าถ่ายแต่ข้างหน้าว่าโทษข้างหลังในคนปาดเหงื่อ
อ่า อ๋อรอบนี้ข้างหลังเลยเออ
เออเอ้เจ๊จุลีพรผมไปไหนเดี๋ยวจะต้องมาแล้ว
ทีมงานเออ
คือคือเบื้องเบื้องหน้านี่เบื้องหน้าเบื้องหน้า
มันนี่มันขยันจริงๆนี่ตำรวจนะเดี๋ยวนี้เป็นผู้กำกับนะต้องมายกของนะเมื่อคืนเนี่ย
ครับผม ครับ มายกของเองเห็นแล้วครับมายกของเองครับ
คุณก็เจอเนี่ย ยกมา <laughs> มากางเต็นท์กันเองนะพวกเราทำงานกันนะโอ้โหนี่เป็นอะไรที่ผมว่า
นี่ให้เห็นเลยว่าความเหน็ดเหนื่อยไม่ไม่ใช่ว่า ใช้เฉพาะทีมงานทำไม่ใช่นะตัวตัวแม้แต่ตัวพี่ชันยุทธเองยังไปดูแลเรื่องน้ำเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้นำก็ต้องดูลุงลุกทุกอย่างทุกอย่างเดี๋ยวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ
พูด อ่านี่แหละครับพูดเรื่องน้ำเนี่ย
นปชเนี่ยมีน้ำตลอดทางเลย
ครับผม
นะครับทีมงานแข็งแกร่งเพราะนั้น
ใครมาเนี่ยจอดรับน้ำได้เลย
รับน้ำได้มีทุกอย่างอาหารการกินไม่ต้องห่วง
ครับผม
เพียบเพียบ นะครับ
เพียบท้องไม่มีหิว
ไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีผิด
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะครับก็เป็นอะไรที่คนที่อยู่ใกล้ทะเลส่วนใหญ่จะมหาศาลอยู่แล้วท้องทะเลกว้างไกลแต่ไม่เค็มไม่เค็ม
ครับผม ครับผม ไอ้ ผมชอบคำนี้
<laughs> ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
ไม่เค็มแผนกจ่ายตังค์
อันนี้ อันนี้จะเป็นเต็นท์คุณผู้ชมครับฝั่งนี้น่าจะเป็นเต็นท์
เต็นเต็น เต็นตรงนี้เดี๋ยว
เต็นท์ที่จะมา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 อยู่หลังเวทีใช่ไหมครับพี่ชันยูครับ
สุขาพร้อมใช่ใช่ใช่ แขกเรือไหม
ตรงนี้เองพี่ชันยูครับการการการจุของเราคาดคาดคาดว่าน่าจะเยอะขนาดไหนครับพี่ชันยูครับ
ก็ประมาณผมว่าตรงนี้ผสมกันน่าจะตรงนี้
ภาคตะวันออกรอบนี้
ห้าหมื่นถึงหกหมื่นได้ครับ ไม่ไม่นับรวมที่ออกไปนอกถนน
น่าจะ แล้วไม่นับที่เข้าไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ที่จอดรถนี่อีกประมาณสิบกว่าไร่นะครับพอดีเราโชคดีข้างหน้าเป็นโลตัส
ครับผม
เอาเลท
ครับผม
เซเว่นอีโอ้ยเต็มหมดที่จอดรถมหาศาลหมด
เราประสานทางด้านพี่ชันยูประสานเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเรียบร้อยหมดครับห้องนงห้องน้ำเพียบไม่ต้องห่วง
พร้อมใช้อ่าไม่ต้องห่วงมาได้เลย
นะ ครับเนี่ยวันนี้จะเห็นตำรวจตะคุ่มตะคุ่มเพราะอะไรรู้ไหม
มา ครับ
มาตรวจดูความเรียบร้อยใครมันแอบอยู่ใต้ หัวชงเวทีหรือเปล่าความปลอดภัยสูงไหมท่านพันตำรวจเอกสุภชัยขุยแก้วคำครับ
ครับผม ปุ๋ยแก้วคำ อ่า
เฮียปุ๋ยของเราตอนนี้มาเป็นผู้กำกับเมืองพัทยานะไม่ธรรมดานะ
ผู้กำกับพัทยา ครับผม
มีเมียเป็นรองนายกอบจร้อยเอ็ดนุ่น
ครับผม
แต่ก็มาเป็นผู้กำกับตรงนี้ครับ
ตรงนี้เองก็คุณผู้ชมครับจะผ่านนี่ขนาดคุณผู้ชมบอกตรงนะแดดเปรี้ยงๆนะพี่ชันยุทธยังยืนคุยอยู่กับผมตรงนี้เลยนะ
ครับ นี่ครับครับ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งจุดของอินทรีแดงที่มาอยู่ตรงจุดเรียกว่าจุดรวมพลของเราที่เขาตะโลคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดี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 ครับ ตรงนี้เองแนะนำตัวกันเลยครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมก็ร้อยโทชัยพรแสงปลื้มครับ
ครับผมเป็นหัวหน้าชุดที่นี่
ก็ไม่ใช่เป็นหัวหน้าชุดก็เป็นมวลชนคนเสื้อแดงด้วยกันนะครับของพัทยาครับผม
ครับผม อ่าคุณพี่ครับต้องถามว่าอินทรีแดงภารกิจหลักๆของการลั่นกองรบคืออะไรครับคราวนี้ครับ
ก็คือเราต้องการ งานเหมือนที่อยุธยาเชียงใหม่และที่ขอนแก่นเหมือนกันคือต้องการรวมพลครั้งยิ่งใหญ่เพื่อต่อต้านเผด็จการและก็รวมพลเคลื่อนพลของคนรักประชาธิปไตยครับ
ครับผมถามว่าชุดอินทรีแดงชุดนี้มีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับคราวนี้ครับ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกภาคก็จะมาที่นี่หมดสนามปีนี้จะยิ่งใหญ่มากครับยาวไปสามสี่ร้อยเมตรเลยครับปีนี้
เรียกได้ว่าพวกเราพี่น้องเสื้อแดงอุ่นใจได้เลยกับความปลอดภัยใช่ไหม
อุ่นใจมาได้ครับปลอดภัยได้เลย
มาได้เลยอุ่นใจได้แน่นอน
มาได้เลย ครับผู้กำกับพัทยาเนี่ยวางแผนเป๊ะไม่ต้องห่วงปีนี้แน่นครับ
ครับผม ปีนี้แน่นะ
แน่นครับผม
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มากันเยอะๆได้เลยครับที่นี่
อินทรีแดงจะอยู่ทุกหัวละแหงเลยใช่ไหม
ครับครับพัทยายินดีต้อนรับทุกแดงทุกที่เลยครับ
ครับผมอ่าต่อไปครับต่อไปครับอ่าคุณพี่ครับ
แน่นอนครับผม
สวัสดีครับผมนายสุภชัยปนาไทยครับ
ครับผม
อ่าก็ไปลองผู้ช่วยอินทรีแดงทั่วๆไปแล้ว
อ่าครับผมวันนี้อินทรีแดงเราก็จะขับเคลื่อนตลอดใช่ไหมวันนี้
ขับเคลื่อนตลอดแล้วก็ดูแลมวลชนพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคนให้มีความปลอดภัยครับ
ทั้งวันนี้ทั้งวันนี้เองก่อนงานหนึ่งวันก็จะดูแลตลอด
ครับดูแลมาตลอดเลย
จนถึงวันงานเลยครับพี่ครับ
ตั้งแต่ จนถึงวันเลิกเลยครับ
วันเลิกเลยอ่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ด้วย
ใช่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 ครับ
จะดูแลตลอดใช่ไหมคุณพี่ครับ
ใช่ใช่ครับก็คือ ก็คือพัทยาเราก็คือพอดีได้รับคำสั่งมาจาก เจ้านายก็คือให้ดูแลเรื่องความปลอดภัย
ครับผม
เป็นอันดับหนึ่งก็คือความปลอดภัยเป็นศูนย์ใช่ก็คือกกปปส
อันดับหนึ่งคือความปลอดภัย อ่า เลขต้องเป็นเลขต้องเป็นศูนย์
ใช่ก็คือกปปสมึงมาเจอเจอตีนเจอตีนคนพัทยา
อ่า อ่า <laughs> เจออินทรีแดงแน่ๆระวังกรงเล็บอินทรีแดงไว้และนี่คือความแข็งแกร่งของอินทรีแดงที่ดูแลความปลอดภัยของพวกเราครับขอบพระคุณมากครับอ่ะ
ใช่ใช่ อ่าโอเค ครับ เพราะเพราะมันจับบินบินเหินไกลแต่มาจิกหัวสุเทพอ่าอ่าโอเค
ครับผม อ่า <laughs> นี่คือความแข็งแกร่งครับของอินทรีแดงครับขอบพระคุณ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 ครับ
ครับ ใช่ใช่
ขอบคุณครับคุณอนุรักษ์พุ่มพวงนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เรียกว่ายังคงเกาะติดในพื้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งนอกจากกิจกรรมเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพสดๆนะครับผ่านทางหน้าจอด้านกรอบซ้ายมือเนี่ยนะครับก็เป็นบรรยากาศสดเวทีปราศัยจากเขาตะโลพัทยาใต้
อืม ค่ะ
ชลบุรีเนี่ยนะครับก็ยังคงมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อที่รอบรรดาแกนนำแล้วก็ประชาชนผู้ที่รักประชาธิปไตยเดินทางไปที่เขาตะโลซึ่งเป็นจุดนะฮะในการตั้งเวทีปราศัยซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าจะดำเนินกันต่อไปตามกำหนดการเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีกิจกรรมที่ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเรียกว่าเข้าไปรับฟังงานเสวนาดีๆนะครับจากทางสถาบันศึกษาการพัฒนาประชาธิปไตยซึ่งขอขอเชิญประชาชนผู้สนใจรับฟังการเสวนาในหัวข้อรือตุลาการจะทำให้ประเทศแตกแยกนะครับซึ่งก็มีวิทยากรที่น่าสนใจหลายคนทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คณินบุญสุวรรณอดีตสสรอาจารย์สถิตไพเราะอดีตผู้พิพากษา ใบตองแห้งนะครับคอลัมนิสต์อิสระชื่อดัง แล้วก็ตัวแทนของคณาจารย์จากคณะนิติราษฎร์นะครับดำเนินรายการโดยอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ซึ่งขณะนี้กำลังจัดงานนะครับอยู่ที่ห้องแกรนด์เอชั้นสี่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ถนนวิภาวดี ซึ่งก็จัดมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาแล้วก็กำหนดการก็น่าจะจบสักช่วงห้าโมงเย็นใครที่สนใจก็สามารถที่จะเดินทางไปรับฟังงานเสวนากันได้นะครับที่โรงแรมแกรนด์มิราเคิลแกรนด์นั่นเองครับ
อืม ค่ะงานนี้คุณสุภรัตน์นาคบุญนำใช่ไหมคะ
ครับ
ดูเหมือนว่าจะไปร่วมที่งานนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับซึ่งพี่อิ๋วสุภรัตน์ก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆใครที่สนใจยังพอมีเวลาเดินทางไปกันได้นะครับ
ค่ะ อ่านั่นเองนะคะ ค่ะจัดขึ้นวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังจัดอยู่เลยตอนนี้
อ่านะคะ
บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นครับ
ตอนนี้ภาพที่เราเห็นนะคะเป็นสัญญาณภาพสดๆนะคะจากเวทีที่เขาตะโล
ครับ
พัทยานะคะแหมจะจัดเขาใหญ่เขาตะโลนี่ก็แดงพรึบเลย
ครับ
นะคะอ่ะมีเสียงให้ฟังไหมคะลองไปฟังเสียงณขณะนี้เดี๋ยวเราไปฟังเเสียงภาพบนเวทีกันแบบสดๆณขณะนี้นะคะ
การได้แบกรับเรื่องยิ่งใหญ่ การได้ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศจากระบอบเผด็จการโบราณมาเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์นี่เป็นเรื่องที่มีเกียรติยศ นี่เป็นเรื่องที่มีค่าสูงยิ่ง นี่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะหาคุณค่านี้ได้ที่ไหนแต่มันมีที่เวทีคนเสื้อแดง แต่มันมีที่สนามการต่อสู้นี้ นี่คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่บรรพชนเราได้ทิ้งไว้พวกเราได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่นี้ นี่คือเรื่องที่ลูกหลานจะอิจฉาพวกเราว่าพ่อแม่คนเสื้อแดง ว่าฝ่ายประชาธิปไตยนั้นช่างได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับตำนานที่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าคนรุ่นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบกว่าๆนี้ได้ทำเรื่องพวกนี้ไว้ ขอให้พวกเราจงมั่นใจ ให้พี่น้องทั้งหลายจงเชื่อมั่น ว่าประชาธิปไตยไม่มีพระสยามเทวาธิราชที่ไหนจะหยิบยื่นให้ เหมือนกับประเทศอเมริกาประเทศญี่ปุ่นอังกฤษประเทศอื่นๆประชาธิปไตยเกิดขึ้นจากการต่อสู้ ประชาธิปไตยเกิดขึ้นจากการยืนยันของคนในชาติ ประชาธิปไตยเกิดขึ้นจากการแสดงจุดยืนร่วมกัน ไม่ปล่อยให้โจรกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมายักยอกทรัพย์มาปล้นจี้ อำนาจประชาชนยี่สิบล้านเสียงมันไม่ฟัง นี่คืออาการดิ้นเฮือกสุดท้าย นี่คือลมหายใจแผ่วๆของพวกอำมาตย์ใกล้จะมาถึงแล้ว แต่สัญญาณหนึ่งที่พวกเราไม่อยากให้เกิดขึ้น พี่น้องทราบไหม ปีนี้ ฝ่ายกองทัพบกเรืออากาศ ได้เกณฑ์ทหารทั้งหมดแสนกว่าคน แต่ในบรรดาทหารทั้งหมดกองทัพบก เกณฑ์ทหารมากที่สุด ทหารที่มากที่สุดถูกเกณฑ์ไปจากภาคกลาง ท่านที่อยู่ภาคกลางจะถูกเกณฑ์ทหาร สี่หมื่นแปด พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนภาคอีสานแค่ สองหมื่น ภาคเหนือก็ไม่มากภาคใต้แค่ หมื่นเจ็ดพัน อยากทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกณฑ์ทหารภาคกลางเกือบ ห้าหมื่น คน เขาตั้งหน่วยทหารที่ภาคอีสาน กองพลทหารม้าที่ขอนแก่น กองพลทหารราบที่เชียงใหม่ นั่นก็หมายความว่านี่ผมคิดเอาเอง จะจริงหรือเท็จก็ไม่รู้ได้ พวกอำมาตย์คงจะไม่ยอมแน่นอน พวกเขาอาจใช้ทหารมาฆ่าประชาชนหรือเปล่าเราไม่ทราบได้แต่พวกเราต้องไม่ไว้ใจมัน การเอาทหารภาคกลางถึง สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น คนไปไว้ที่อีสานที่ภาคเหนือ นั่นแสดงว่าคุณเอาเด็กภาคกลางจะไปฆ่าคนเหนือคนอีสานหรือไม่ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่พวกเราต้องช่วยกันคิดต้องขบคิดให้ออก ว่ากองทัพไม่ได้เป็นของประชาชนวันนี้ แม้จะขึ้นว่าทหารของพระราชา ทหารกล้าของประชาชน วันนี้พวกเราจะยืนยัน ว่าคุณจะไม่ฆ่าประชาชนได้อย่างไร การจะยืนยันเรื่องนี้ได้เวลามีชุมนุมการเคลื่อนพลของนปชหรือฝ่ายเสื้อแดง แม้เราอาจจะมีภารกิจมีเรื่องอ่อนล้ามีปัญหามีโน่นมีนี่ท่านจงได้โปรดสละเวลา ท่านจงได้เสียสละเวลา พี่น้องเราสละแม้ชีวิตพี่
ค่ะก็ให้ดูกันเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะตอนนี้ถือว่า
<laughs> หอมปากหอมคอครับ
ยังยังมากันไม่พร้อมหน้านะคะมีทยอยทยอยมานะคะตอนนี้ยังติดค้างกันอยู่บนเส้นทางมอเตอร์เวย์อีกเยอะเลยแล้วก็เส้นทางอื่นๆด้วยอย่างที่บอกไปนะคะว่าอุปสรรคหลักก็คือมีฝนตกลงมานะคะ
ครับ อืม ครับแต่ก็คิดว่าฝนตกลงมานะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้วก็คงจะเดี๋ยวคงจะทยอยเดินทางเข้าไปที่เขาตะโลพัทยาชลบุรีนั่นเองครับนี่ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะคุณตีนปางดูจากภาพอันนี้เป็นภาพที่กล้องแผนนะฮะก็ประชาชนก็วันนี้พกร่มไปขนาดใหญ่มากนะฮะนี่ร่มสีฟ้ามีสีแดงมีหลายสีเลยทีเดียวนะฮะป้องกันทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมได้
เริ่มเริ่มทยอยกันมานะคะ ค่ะ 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 อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นเข้มๆเย็นแก่ๆหน่อยเนี่ยก็คงจะแน่นพรึบโดยเฉพาะ
ครับ
ตกค่ำแล้วได้รับรองเลยนะคะว่า
ครับ ครับ
แน่นเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ เมื่อก่อนนี้ก็เริ่มกันที่เขาใหญ่นะคะเขาใหญ่มาเขาตะโล
ครับ อืม
เดี๋ยวเขาต่อไปใกล้ๆกันเลยเขาใหญ่เที่ยง <laughs> จะไปจัดกันอีกครั้ง
<laughs> นครราชสีมาไม่แน่ใจจะจะไปจัดได้หรือเปล่า
เออเขาแพงนี่ยังอยู่ไกล <laughs> เขาแพงนี่ไกลหน่อยยังจัดไม่ได้นะคะ
<laughs> สุราษฎร์อืม ครับครับก็ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวสักครู่เราก็จะตัดสลับให้คุณผู้ชมได้ได้ติดตามกัน
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นระยะระยะกับ
ค่ะตอนนี้เรามีสัญญาณสดจากทางด้านของคุณอึดคุณอนุรักษ์นะคะ
พุ่มพวงครับ
ที่จะมีการรายงานสดบรรยากาศอ้ออยู่กับ
จตุพรพรหมปันแล้วก็คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสามท่านครับสวัสดีครับแล้วก็แกนนำนปชทุกทุกท่านครับพี่ง้อครับแล้วก็พี่พานครับสวัสดีครับ พี่ตู่ครับต้องถามแบบนี้ครับว่าวันนี้เองความยิ่งใหญ่ของการรั่นกองรบภาคตะวันออกเป็นยังไงบ้างครับ
นี่จะเป็นปรากฏการณ์ของภาคตะวันออก
ครับผม
ที่มีประชาชนมาเป็นจำนวนมากที่สุด
ครับ
พวกเราเองเนี่ยนะครับ ในการขับเคลื่อนในภาคตะวันออกเดิมเป็นพื้นที่ของกลุ่มพันธมิตรแต่เมื่อปรากฏการณ์คนเสื้อแดงเกิดขึ้น ก็จะมีสภาพแปรเปลี่ยน เราได้มาที่เขาตะโลหลายครั้งคนก็จำนวนหลายหมื่นคน
ครับผม
แต่ครั้งนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่มากที่สุดเช่นเดียวกับที่อุดรธานีขอนแก่นเชียงใหม่อยุธยาปรากฏการณ์ที่เขาตะโลพัทยาวันนี้ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันที่พี่น้องประชาชนมีอารมณ์นะครับที่จะรุกรบในการต่อจะต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งระบอบประชา
ครับผม
ครับ อย่างชัดเจนว่าเครือข่ายอมาตยาธิปไตยทำกับฝ่ายประชาชนมากเท่าไหร่ เท่ากับเป็นการไปปลุกให้พี่น้องเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยออกมายิ่งมากกว่านั้น ปรากฏการณ์ครั้งนี้ที่ได้อย่างชัดเจนว่าพี่น้องเสื้อแดง จะเกิดขึ้นไม่ได้ กระบอกปืนก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะคนเสื้อแดงไม่มีวันที่จะยินยอมให้ประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบอื่นที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย นะครับ
ครับสุดยอดมากครับคุณณัฐวุฒิครับต้องถามคุณณัฐวุฒิครับว่าวันนี้เองผมเรียกได้ว่าเราพวกเราพวกเราพี่น้องแสดงไม่ถอยแม้กระทั่งเจอฝนครับทำไมใจเราสู้ขนาดนี้ครับณัฐวุฒิครับ
ผมคิดว่าไม่มีอุปสรรคอะไรไม่ว่าจะโดยธรรมชาติหรือโดยมนุษย์สร้างขึ้น ที่จะกดดันหรือขวางกั้นพลังของคนเสื้อแดงให้หยุดยั้ง หรือว่าถอยห่างจากการต่อสู้นี้อีกแล้ว เพราะผม พิสูจน์ชัดแล้วนะครับว่าพลังของประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยได้เกิดขึ้นทั่วประเทศ แล้วแต่ละครั้งที่เคลื่อนขบวนเนี่ย มีแต่จะ ขยายตัวมากขึ้น ในกำลังของผู้คนในหัวใจรุกรบ ส่วนว่า กี้คุณวรชัยเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่ รายงานว่าจากจุดนี้เนี่ยยาวเลยไปถึงมอเตอร์เวย์เนี่ยตีว่า สี่ห้าสิบกิโลเป็นอย่างน้อยที่ยังเป็นขบวนทิวแถวกันอยู่ครับ
ครับผมคุณวรชัยครับเป็นยังไงครับขบวนครับ
คือ ขบวนที่ผมนำมาเนี่ยโดนฝนฝนกระหน่ำอย่างหนัก แล้วเราเห็นไหมครับว่ารถเนี่ยตอนนี้เต็มไปหมดแล้วแล้วตอนนี้หางยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเลยทั้งสายสุขุมวิทและสายมอเตอร์เวย์นะครับ
ครับผม
ยาวเหยียดเต็มหมดสองข้างถนน
ยาวเหยียด โอ้โหครับผม
นี่คือความตื่นตัวของประชาชน
นี่คือความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ของประชาชนที่รักประชาธิปไตยรับไม่ได้กับศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวาน
เออ
มันทนไม่ไหวแล้วประชาชนไทย
อย่าไปตบมือนะเอ
มันทนไม่ไหวแล้วคนไทย
อ เออซึ่งว่าวันนี้การเตรียมความพร้อมของเราพร้อม
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่
ไม่ว่าคน
ตบมือดังๆ
ฝนจะตกแดดจะออกจะร้อนอย่างไรพวกเราสู้กันทุกคนไม่ถอยแน่นอน
ครับผมเอาละ
เอา
เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณจุลิพรสินธุภัยครับพี่ลีครับเป็นยังไงความยิ่งใหญ่วันนี้ยิ่งใหญ่มากๆครับพี่ลีครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องนปชทั่วประเทศนะคะดิฉันดีใจมากในฐานะเป็นเจ้าภาพกับพี่วรชัยเหมะคุณชาญยุทธเนตกุลคุณสจสำเริงยินดีต้อนรับท่านประธานและก็ท่านเลขา
อ่า
มาวันนี้
ท่านเข้าสู่รถแล้วก็นำขบวนเข้าสู่เวทีเลยครับผม
ครับก็ก็ ก็เชิญพี่น้องนะครับเตรียมตัว
ครับผม
นะครับเคลื่อนพลเริ่มต้นจากจุดนี้ไป
ครับผมเอาละครับ
นะครับ
ระหว่างนี้น้องก็รายงานแล้วก็ถ่ายภาพทิวแถวขบวนไปเรื่อย
ได้ครับผมเอาละครับพวกเราเข้าสู่
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขอบขอบคุณพี่น้องตำรวจชลบุรีขอบคุณผู้กำกับพัทยาขอบคุณผู้กำกับบางละมุงขอบคุณผู้บัญชาการ
ครับผม